สารพันข่าวสารวันนี้ ที่จังหวัดเชียงรายพบหนุ่มเดาะบอลเก็บขยะทำความดีเพื่อสังคม จากนั้นพบกับวิธีการปลูกป่าในแบบฉบับชาวเขาที่จังหวัดเชียงใหม่ ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย จะพาไปออกท่าทางเรียนรู้การชกมวยไทยที่จังหวัดชลบุรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะขอต่อยได้ไหม
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ วันศุกร์ โอ้โห อะไรจะฟิตขนาดนั้น
อ้าว ก็เมื่อกี้เห็นน้องนางไอเขาไปแบบต่อยมวยอะไรไม่รู้อะ
หน่วยก้านแบบนี้ครับ
ทำไมฮะ
ล่อเป้านักมวยดีกว่า
ไม่เอาน้องกลัวเจ็บตัว น้องบอบบาง
<laughs> โอ้โห บางกว่านี้ก็ <laughs> นู่นนะครับ ต่อหม้อสะพาน
ไม่แต่ถ้านักมวยเป็นฝรั่งเมื่อสักครู่ก็ยอมให้ล่อนะฮะ
ยอมใช่ไหมอ่ะวันนี้นะครับมีสารพันเรื่องราวสนุกๆมาฝากกันหลากหลายเลยทีเดียวโดยเฉพาะข่าวแรกนี่ก็เกี่ยวกับกีฬานะ
ใช่ หรอเรื่องอะไร
แต่เขาใช้ทักษะของกีฬาเนี่ยไปทำคุณงามความดีกับสังคม
อุ้ยเก๋อะ
นะครับไปเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าไปดูหนุ่มเชียงแสนรายนี้เนี่ยเขามีวิธีเก็บขยะที่ต้องบอกว่าเก๋กูด
อืม แปลกใช่ไหม
สุดยอดนะครับ มีทักษะทางด้านกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยเหนือจินตนาการจริงๆอ่ะ
ค่ะ อย่าบอกนะเขาเตะฟุตบอลไปเขาเตะขยะไปหรือยังไง
เขา ไม่ครับเขาเอาลูกบอลไปวางแล้วขยะเตะทิ้งเตะทิ้ง
ไม่ใช่เขาเก็บอยู่ เตะอะไรล่ะ ทิ้งทำไม
ไปดูกันนะครับ นี่ก็คือลีลาท่วงท่า
เอออุ๊ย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 
การเก็บขยะนะครับ
อู้สุดยอด
ของ หนุ่มคนนี้นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการเดาะลูกฟุตบอลไป แล้วก็เก็บขยะไปด้วยทำไมเขาเวลาเขาน้อยหรือยังไง
คือเขาอาจจะอยากทำหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างงี้ไหมมันมีเหตุผลเดี๋ยวต้องอ่านไปจะรู้นะคะ
นะครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก็บอกว่าไปทำความดีนั่นเองนะครับ หนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่านายสมคิด ปัญญาผ่องใส
อ
นะครับ อายุก็ไม่น้อยแล้วนะ
ืม
41 ปีนะครับ เป็นชาวบ้านกู่เต้านะครับตำบลโยนกอำเภอเชียงแสนนะครับ มีอาชีพเป็นเกษตรกร ค
อ๋อเหรอฮะ
ุณสมคิดเนี่ยเขาบอกว่าได้ลงแรงเก็บขยะด้วยวิธีการเดาะบอลเนี่ยมา 2 ปีแล้ว
ค่ะโอ้ทำมานานแล้วเนอะ
เกิดมาจากความละอายแก่ใจนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยตนเองพาครอบครัวมานั่งชมความงามของวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็มาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ด้วยความมักง่ายก็กินเม็ดแตงก็ทิ้งลงพื้น
อ
ขณะที่คนืข้างๆเนี่ยเขากินไปแล้วก็เก็บใส่ถังขยะไป
ม แสดงเกิดความเหมือนกับละอายใจอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตนเองก็ละอายใจนี่แหละ โดยเฉพาะบริเวณเนี้ยอยากจะทำให้มันสะอาดบ้างเป็นบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ชอบออกกำลังกายด้วย ชอบเล่นฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ก็เลยอาศัยจังหวะนี้แหละออกกำลังกายไปด้วยทำคุณงามความดีที่
อื
รู้สึกละอายใจไปด้วยก็คือเก็บขยะไปด้วยนั่นเองครับไม่มีอามิสสินจ้างใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ทำด้วยใจนะคะ
นะครับ ทำมา2 ปีแล้ว
เราจะทำต่อไปไหม
บอกพรุ่งนี้ก็เลิกแล้ว
อุ้ยเขาทำต่อ
ทำต่อ
จนจะหมดกำลังเขาว่าอย่างไงคุณพี่นะคะถือว่าประเด็นอะไรรู้ไหมคือชอบไอเดียนะแล้วก็ยาก
ทำต่อไปเรื่อยๆ นะครับ บอกพี่สมคิดเขา
พี่เจี๊ยบลองไหมล่ะ
กลัวตกบันไดหัวหลังข้างแตกไปอ่ะ
โอ้ยเดินก็เหนื่อยแล้วทุกวันนี้
กลัวพี่สมคิดเนี่ย
<laughs> เขาทำมานานแล้ว
ไม่เขาทำความดีแบบนี้ไงก็เป็นห่วง
ค่ะ ก็ชื่นชมนะคะเอาเป็นว่าก็เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเราเห็นขยะที่ไหนต้องช่วยเก็บอันนี้ดีที่สุด
เป็นห่วงด้วย ต้องบอกว่าทักษะฟุตบอลไม่ธรรมดาจริงๆนะ
นะคะอีกหนึ่งความสามารถดีกว่านะคะจากเดาะฟุตบอลไปด้วยเก็บขยะไปด้วยนี่ลิเกฮูลูน้องๆเนี่ยน่ารักมากๆที่พิษณุโลกนะคะใช้เวลาว่างในการเล่นลิเกฮูลู
อ๋อ ครับ
น้องๆอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรวัดพริกที่ตำบลวัดพริกนะคะใช้เวลาว่างรวมตัวกันเป็นการละเล่นพื้นบ้านนะคะสำหรับลิเกฮูลูของชาวมาลายูมุสลิมภาคใต้ของไทยเป็นการส่งเสริมจากผู้ปกครองคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาอยากให้เยาวชนน้องๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หลังจากเลิกเรียนแล้วมีรายได้ด้วยนะ
ครับ ครับ
ช่วยเหลือครอบครัวได้ด้วยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพูดถึงลิเกฮูลูจะนึกถึงภาคใต้ถูกไหมแต่นี่พิษณุโลกอ่ะนะคะปกติเนี่ยนะคะทั่วไปเนี่ยคือคณะใหญ่ๆเขาจะมีเครื่องดนตรีครบแต่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยใช้วิธีเปิดเสียงเพลงให้น้องเยาวชนออกลีลาท่าเต้นที่ได้คิดค้นนะคะขึ้นเองอย่างน่ารักน่าชังอย่างภาพที่เห็นนี่จังหวะเป๊ะไหม
ครับใช่ครับเป็น อ๋อ อื มใช่ใช่
เป๊ะนะแต่ละคนนะคะ
ครับ
ด้านของหนึ่งครอบครัวนะคะที่เอาคุณลูกเนี่ยมาเล่นนะคะเต้นลิเกฮูลูเนี่ยนะคะคุณพุทธิเศษพิกุลการบอกว่าย้ายมาจากภาคใต้
ครับ
แล้วก็อยากให้ลูกหลานรักษาการละเล่นของชาวมุสลิมภาคใต้เอาไว้เลยตั้งลิเกฮูลูเนี่ยขึ้นมาเป็นคนคิดค้นนะคะแล้วก็มีน้องๆมาร่วมวงตอนนี้15
อืม
คนแล้วรับจ้างตามงานต่างๆครั้งหนึ่ง 4,000 บาทใครสนใจนะคะคุณผู้ชมอยากเห็นลีลาสนุกสนุกน่ารักแบบนี้นะคะก็ติดต่อไปได้ที่การแสดงลิเกฮูลูนะคะของคณะเอื้ออาทรประดิษฐ์ศิลป์เบอร์โทรศัพท์นะคะ 088 426 4440 หรือ 085 นะคะ 574 0387 นะคะนี่แม่น่ารักเนาะ
น่ารักครับ
นะก็เป็นความสามารถของน้องๆเอามาฝากกัน
ครับเรื่องดีแบบนี้ก็ควรจะสนับสนุนนะครับรายการเราสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะครับเปลี่ยนบรรยากาศไปที่เรื่องของความน่ารักของบรรดาสัตว์ทั้งหลายกันบ้าง
ค่ะ อ๋อนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ
นะครับ จะพาไปที่จังหวัดสมุทรปราการ
บ้านที่บ้านบ้านเราบ้านเขา
บ้านใครนะ แต่ไม่ใช่บ้านคุณอุศนีนะครับแถวบ้านคุณอุศนีนั่นแหละเขามีความน่ารักนะครับเมื่อลูกแม่แมวเนี่ยนำลูกสุนัขที่เกิดใหม่เนี่ยเอาไปเลี้ยงรวมกับลูกตัวเอง
อ้าวทำไมอ่ะ คือแมวกับสุนัขรวมกันเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะ บรรยากาศจะสนุกสนานจะน่ารักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละนะครับ
ไหนดูซิ โอ้โห ค่ะ
ก็คือความน่ารักของสุนัขสีน้ำตาลและก็แม่แมวนะครับพร้อมกับลูกแมว3ตัวนะครับกำลัง คอเคลียร์กันเลยนะครับอยู่ที่วัดศรีจันทารามรู้จักไหม
ไม่รู้จักอะอยู่แถวไหนอะ
ก็อยู่สมุทรปราการนะครับ
บางปู
บางปูอ่ะ
อ๋ออันนี้ไกลหน่อยไกลหน่อย
ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าแม่แมวเนี่ยจะย้ายไปไหนนะครับก็จะคาบเจ้าลูกสุนัขเนี่ยติดไปด้วยเวลาให้นมลูกแมวนะครับลูกสุนัขก็จะอยู่ด้วยเสมือนเป็นลูกของตัวเองกันเลยทีเดียวนี่ดูบรรยากาศเห็นไหม
มันดูดจุ๊บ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 เลยเนาะ
นะครับก็ทำให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ยต่างก็รู้สึกแปลกใจเพราะจริงๆเนี่ยสุนัขกับแมวเป็นยังไง
มันไม่ถูกกัน
คู่ปรับกันใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าเราเห็นที่ไหนมันก็ต้อง
ใช่ กัดกันอะ
ไล่กันอยู่แล้วนะครับซึ่งพระครูชนะเนี่ยบอกว่าเมื่อ3วันก่อนเนี่ยแม่แมวได้คลอดลูกแมวลายเสือออกมา3ตัวแต่เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วันนะครับกลับพบว่ามีลูกสุนัขสีน้ำตาลเพศเมียเพิ่มมาอีก1ตัว ยังไม่ลืมตาเลยนะครับคาดว่าแม่แมวเนี่ยคงจะไปคาบลูกสุนัขมาจากที่อื่นเนี่ยแหละ
จากแม่มัน
นะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงด้วยแต่ จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบนะไม่มีแม่สุนัขตัวไหนมาตามหาลูกนะ
ยังหา ตัวนี้ใช่ไหมลูกมัน
กลัวว่าจะพัดกันหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมก็ยังไม่มีนะครับแต่เห็นว่าแม่แมวเนี่ยมีความเอ็นดูลูกสุนัขก็จึงปล่อยให้อยู่ร่วมกันอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ
น่ารักเนอะจริงๆสัตว์ต่างสายพันธุ์เนี่ยบางทีมีข่าวแบบนี้เยอะนะคืออยู่ร่วมกันอย่างสันติ แบบนี้ได้ก็สุดยอดเหมือนกันนะคะเป็นความน่ารักเอามาฝากคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคนเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างสันติเหมือนกันปรองดองนั่นเองนะคะ
ครับ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาจะพาไปเรียนรู้นะครับวิธีการปลูกป่าในแบบฉบับของชาวเขาที่จังหวัดเชียงใหม่กันครับ
ค่ะ เป็นยังไง
ครับกลับมาช่วงที่2ของ Thailand Only นะครับ
ค่ะ ถึงต้องนั่งกันเลยทีเดียวนะคะเข่าไม่ดี
อายุอานามมากกันแล้ว
ถูกจะพาไปไหนเนี่ย
เนี่ยคุณจะพาไปไหนล่ะ
อ้าวเมื่อกี้พี่เจี๊ยบบอกหนูจะพาไปปลูกป่าไม่ใช่หรอนะคะปลูกป่าแบบชาวเขาใช่ไหมคะเมื่อสักครู่เห็นในไฮไลท์นะคะคุณผู้ชมแปลกมากๆฉบับชาวเขาเผ่าม้งที่เชียงใหม่เดี๋ยวไปดูภาพเขาปลูกกันยังไงปกติเนี่ยเราปลูกเนี่ยจะต้องใช้แบบพรวนดินถูกไหมปลูกต้นไม้รดน้ำอะไรแบบนี้
จะพา ใช่ ครับ ใช่ ก็ต้องอย่างนั้น
ไปดู
ครับ
ใช่ไหมลองดูใช่ไหมฮะนี่เขาปลูกป่าแน่เหรอคะพี่
เนี่ย อ้าว
เขายิงธนูหรือเปล่า
ยิงนกยิงนก
ยิงนกใช่ไหมไม่ใช่ปลูกป่าจริง
จริง เคยเห็นแล้ว
ๆว่า
จริงๆเคยไปทำไปปลูกป่าแบบนี้ด้วย
เอาจริงเหรอ เป็นยังไงอะ
ใช่เขามีเขาเรียกอะไรนะเมล็ดใช่ไหมแล้วก็
เมล็ดพันธุ์เหรอ
ยิงออกไป
อ๋อใช้เอาเมล็ดพันธุ์ติดที่ปลายไม้ตรงหัวตรงธนูใช่ไหมแล้วก็ยิงออกไปในหุบเหว
ใช่ ใช่ บางที่ก็เป็นหนังสติ๊กให้ยิงออกไปอะไรแบบนี้
นี่แสดงว่ารู้จริงถูกต้องนะคะนี่ก็คือชาวเขาเผ่าม้งในชุมชนบ้านม้งดอยปุยแล้วก็หมู่บ้านขุนช้างเคียนวิธีแบบนี้เนี่ยเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าเป็นวิธีที่ดั้งเดิม
ครับ
ของชาวบ้านนะคะอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเขาจะเอา ตัวเมล็ดพันธุ์ต้นไทรป่าและลิลลี่ป่า
ครับ
ติดลงไปที่ปลายธนูแล้วก็ยิงลงไปในหุบเขาแบบนี้นะคะถือเป็นการขยายพันธุ์ต้นไม้ในป่าที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
ครับ คือ บางพื้นที่มันเป็นหน้าผาหรือมันมีความชัน
คือมันลำบากถ้าลงไปปลูกเขาเลยใช้วิธีแบบนี้นะคะคุณณรงค์ยั่งยืนกุลค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขุนช้างเคี่ยนบอกว่าการปลูกแบบนี้เนี่ยทำมาสืบทอดหลายอายุคนแล้วนะคะส่วนใหญ่จะทำในฤดูแล้งและเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็จะได้รับน้ำฝนธรรมชาติใช่ไหมแล้วก็จะเริ่มเจริญเติบโตทั้งนี้ยังเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าบนดอยปุยแล้วก็ดอยสุเทพอีกด้วยเฮ้ยอยากไปลองอ่ะไม่เคยพี่เจี๊ยบแล้วพี่ยิงโดนไหมตอนนั้นอ่ะยิงโดนไหม
ใช่ ครับ ไม่เขาก็ยิงไปเลยสาดไปกระจายออกไปเมล็ดพันธุ์มันก็จะไปเติบโตเอง
เหรอ ไม่ได้ไปโดนหัวใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีสิข้างล่างสิ
<laughs> ก็ถือว่าดีค่ะเป็นการช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์ป่าไม้
ต้องบอกว่าถ้าหันยิงออกไปทางหน้าผานะไม่ได้หันยิงกลับมานะ
เจ็บตัวนะอย่างนั้นไม่ได้นะ
อ่ะนะครับไปต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะครับที่นั่นเขาเปิดงานเทศกาลโคมไฟง่วนเซียวนะครับก็มีประชาชนไปเฝ้าชมขบวนแห่ก็มีทั้งการแสดงมังกรสิงโตนะครับเรียกว่าคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ
นี่อย่างที่เห็นนะครับ ปีนี้นะครับใช้ชื่อตอนว่าโคมไฟแห่งรักนั่นเองครับก็พบกับความพิเศษนะครับของการจัดแสดงโคมไฟในสวนก็มีการเพิ่มบรรยากาศความสวยงามยามค่ำคืนนะครับให้กับ3โซนสุดประทับใจนะครับเช่นโซนศาลเจ้าปุ่นเถ่ากงม่านะครับเป็นตำนานบูชาบรรพบุรุษนะครับก็เป็นการสักการะเทพเจ้าหรือจะเป็นโซนโรงเรียนสิ้นหมิ่นนะครับก็จะมีการแสดงของหนูน้อยลูกหลานพันมังกรนะครับและโซนประติมากรรมโคมไฟซึ่งเป็นโซนแห่งความรักในหลวง
อืม
มีการจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจนะครับเทิดพระเกียรติพร้อมทั้งจัดแสดงต้นไม้โคมไฟเรืองแสงที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับเทศกาลง่วนเซี่ยวหรือเทศกาลโคมไฟนะครับจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับหลังปีใหม่ของจีน 15 วันซึ่งทางจังหวัดพิษณุโลกได้จัดขบวนแห่มังกรอันตรการตานะครับ มีขบวนแห่เทพเจ้าแห่งโชคลาภไปรอบตัวนะครับให้ประชาชนได้ชื่นชมแล้วก็จะมีการประดับโคมไฟทั่วเมืองนะครับจำนวนกว่า 10,000 ดวงอีกด้วยใครที่สนใจนะครับงานเนี่ยจัดถึงวันที่
อือหือ สวยสวย
8 มีนาคมนี้นะครับที่สวนชมน่านเฉลิมพระเกียรตินั่นเองครับ
โอ้เสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวกันได้นะคะก็แสงสีเสียงจัดเต็มอลังการงานสร้าง
ใช่ ความบันเทิงมีรองรับอยู่แล้วนะครับ
นะคะมาดูนะคะที่สุรินทร์กันบ้างอันนี้เขาก็มีงานเก๋ๆมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามเป็นงานประเพณีบุญผเวทเทศมหาชาติวันมาฆบูชาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ
มีชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นติดแนวชายแดนจำนวน 21 หมู่บ้านเข้ามาร่วมงานในขบวนเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่มันจะเป็นขบวนแห่ข้าวพันก้อนขบวนแห่จำลองกันหาชาลีนั่งช้างและแห่ผ้าผเวทผ้าผเวทเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะคือผ้าอะไรนะคะผ้าผเวทเป็นผ้าผืนยาวนะคะแล้วก็มีการเขียนเล่า เรื่องพระเวสสันดรชาดกอยู่ในผ้านั้นคือสวยสดงดงามวิจิตรมาก
อืม ครับ
มีการแห่จากวัดโนนสบายเนี่ยเข้าสู่เมืองซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญในการจัดงานประเพณีครั้งนี้ส่วนงานบุญพเวทหรืองานบุญมหาชาติก็คืองานมหากุศล เป็นเทศกาลที่ประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ร่วมกันทำบุญนะคะแล้วก็อนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมจนถึงอนุชนรุ่นหลังที่ควรจะเห็นคุณค่าแล้วก็อนุรักษ์เป็นวัฒนธรรมสืบไปนะคะนี่ก็ถือว่า
อืม
สุดยอดนะคะไปได้หลายงานด้วยกัน
อ่า นะครับเออ
งานบุญดี
ใช่อ่ะนะครับ
ละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสักครู่ช่วงหน้าคุณผู้ชมนี่แหละเมืองไทยพากันไปออกลีลาหน่อยต่อยต่อยหมัดหมัดมวยมวย
อืม เอาดูซิว่าหน่วยก้านใครจะดีกว่ากันใช่ไหม
เห็นบอกมีน่วมนะคะงานนี้ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ